You can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
โลโล test โล test สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ยินกันไหมนะครับ ได้ยิน โอ้ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยทีเดียวสวัสดีท่านธนวัฒน์นะครับผม ไม่ได้อัปเดต ไลฟ์มาหลาย โอ้โห เป็นอาทิตย์เลยนะ ผมติดภารกิจนะครับผมอ่ะสำหรับ ในส่วนของรายการใหญ่เนาะในส่วนของทีมชาติไทยเรา ก็จะมีศึกใหญ่นั่นก็คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แล้วก็เดี๋ยว สดๆร้อนๆนี้ก็คือว่ารายการออเดิร์ฟก่อนในส่วนของ ระดับเอเชียเอเชียนเกมนั่นเองนั่นก็คือฟุตบอลรายการเอเชียนเกมนั่นเองนั่นเองนะครับผม ก็น้องๆ ประมาณน้องๆโอลิมปิกหน่อยนึงนะเออน้องๆโอลิมปิกหน่อยนึงนั่นเองนะครับผม สรุปคร่าวๆก็มีการจับสลากไปแล้วที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนาะ ประมาณบ่ายสามโมงนั่นเองนะก็จับสลากเราอยู่กลุ่ม เอ่อกลุ่ม เหมือนจะอยู่กลุ่มเดียวเกาหลีใต้นี่อยู่กลุ่มเอ่อเหมือนทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็อยู่กลุ่มเดียวเกาหลีใต้นะเออเราอยู่กลุ่ม E นะครับผมในส่วนของเอเชียนเกมนะครับ ก็ประมาณ ยู ยี่สิบสาม เนาะ ก็เกาหลีใต้บาเรนไทยแล้วคูเวตนะ ก็สำหรับ หนักเอาเรื่องเหมือนกันนั่นเองนะครับในส่วนของ ระดับเอเชียนะครับเจอระดับคูเวตบาเรนไม่ไม่ธรรมดาแน่นอนแล้วก็เกาหลีใต้นะครับ ก็ภายใต้การคุมทีมของโค้ชละนะครับ โค้ชละ ละ ศรีทโลนั่นเองนะครับที่จะทำการคุมทีมรับหน้าที่ ต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ รายการนี้แข่งช่วงเดือน ประมาณช่วงเดือน กันยา แล้วก็ตุลาช่วงนั้นนะครับ ช่วงเดือนกันยาตุยาตุลาช่วงนั้นนะครับผม เดี๋ยวไล่ไล่เรียงไปเนาะไอเอเชียนเกมแล้วก็ไปฟุตบอลโลกเนาะฟุตบอลโลกนี่ก็สำคัญ นะครับผมเดี๋ยวช่วงเดือนกันยาตุลาเราก็ได้เชียร์ชุดเล็กก่อน นั่นเองนะครับผม อืมฮะ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของเอ่อสนามด้วยนะครับก็สมาคมก็จะกลับมาใช้ ราชมังคลากีฬาสถาน off event หรือเปล่า กลายเป็นมันการมันเป็นเขาเรียกว่าลานอเนกประสงค์ไปแล้วอะแบบว่าไม่ใช่รังเหย้า ที่ยึดเป็นรังเหย้า กลายเป็น iconic ของทีมชาติไทยเราก็จะ ขาดมนต์ขลังมนต์เสน่ห์ไปในเรื่องของ สนามรังเหย้าเนาะเราก็ย้ายที่ย้ายอะไรไปอยู่ธรรมศาสตร์ไป นู่นนี่นั่นซะบ่อยเกินนะครับ มนต์ขลังของ การเป็นรังเหย้าทีมชาติไทยมันก็หายไปด้วยนั่นเองนะครับ เอ่อเกมการแข่งขันของเอเชียนเกมก่อนนะ ก็จะแข่งขันในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้า กันยายนถึง เจ็ด ตุลาคมเดือนเออปีนี้นะครับ ปีนี้นะครับผม เราอยู่กลุ่ม E นะ ก็มีเกาหลีใต้บาเรน ทีมชาติไทยแล้วก็คูเวต ส่วน เวียดนามอยู่กลุ่ม B นะครับ อยู่กลุ่มเดียวกับซาอุดิอาระเบีย อิหร่าน มองโกเลียนะครับผม เออมองโกเลียยังง่ายสำหรับ เวียดนามอยู่นะ เออ นะครับของเราคูเวตก็หนักอยู่ไอตะวันออกกลางหนักอยู่ ตะวันออกกลางบาเรนนะฮะ ก็เหนื่อยใจแทนนะ เพราะว่าดูทรงจาก ตอนเล่น เอ่อซีเกมเนาะ ชุดนั่นแหละ ก็น่าจะชุดหลักๆ ก็จะเป็นชุดซีเกมนั่นแหละที่จะไป ทำการแข่งขันนะครับ อืม ก็มาดูว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ว่าจะสู้ระดับ อันนี้ได้หรือไม่ระดับ ทีมชาติ ระดับเอเชียเนาะ เป็นชุดเยาวชน U U ยี่สิบสามครับเอเชียนเกมไม่ U ยี่สิบสอง U ยี่สิบสามนั่นแหละแถวๆนี้แหละนะครับ ก็น้องๆ เอ่อ โอลิมปิกเกมส์อืมน้องๆโอลิมปิกเกม ในส่วนของสนามนะครับผม ก็สมาคมนะครับภายใต้ ก็โฆษก คุณพาทิต ก็ยืนยันว่า จะเตรียมกลับมาใช้สนามรังเหย้า หลักนั่นก็คือต้องบอกว่าราชมังคลากีฬาสถานเป็น รังเหย้าหลักของช้างศึกทีมชาติไทยเรานะ ที่จริงเราควรจะใช้สนามนี้เป็นหลักนะครับ มันไปเออเขาเรียกว่า ไปกกทเป็นที่จริงเป็นสนามของกกทก็คือว่า เออเขาก็อ่ะมันก็เป็นเม็ดเงินที่เขาในเรื่องของการ ปล่อยเช่าที่ในการจัดคอนเสิร์ตนะครับก็เป็นรายได้ของของกกท นั่นเองนะครับ อืมก็ ที่จริงอ่ะมันก็ ปกติเราจัดที่ Impact หรือเปล่า ไม่รู้ดิเออ Impact ถ้า ถ้าแบบว่า เอ่อถ้าในในความเห็นผมนะก็คือว่า ถ้าเป็นจัดคอนเสิร์ตเป็นครั้งคราวก็ก็ได้อยู่ครับถ้า เว้นว่างจาก เขาเรียกว่าทัวร์นาเมนต์หลักของทีมชาติไทยก็ไม่มีปัญหานะผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าพอมันมา เป็นทัวร์นาเมนต์หลักอย่างอาคัดบอลโลกอะไรเงี้ยเราก็ควรที่จะกลับมาใช้ ราชมังคลาก่อนนะแล้วก็อาจจะ คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอาจจะไปจัดที่ธรรมศาสตร์นะความจุสามหมื่นอ่ะเออธรรมศาสตร์หรือว่า ไปจัดที่สนามอื่นก่อนได้ไหม Impact Arena หรือว่าบางนาตราด เอออย่างนั้นอ่ะเออมันก็มีสถานที่ให้จัด อยู่เยอะแยะนั่นเองนะครับหรือหรือไม่งั้นอย่างนั้นอ่ะก็ถ้าจะจัด คอนเสิร์ตเป็นหลักใช่ไหมครับ ก็ต้อง จัดเป็นเขาเรียกว่ามีงบประมาณในการสร้างสนามใหม่ให้กับ ช้างศึกทีมชาติไทย เพราะว่า ร้อยวันพันปีช้างศึกทีมชาติไทยก็ไม่ได้ล้มหายตายจาก ไปจากที่ไหนเพราะว่าฟุตบอลโลกมันก็มีทุกๆสี่ปีมันก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับเอเชียนคัพหรือว่าฟุตบอลรายการอื่นๆอีก มันก็ต้องได้ใช้อยู่แล้ว ก็ต้องหาถ้าเศรษฐกิจดีหน่อยนะ ก็ควรที่จะหา ความจุเริ่มแรกอาจจะ อินโดนีเซียเขายังเขายังมีสนามรังเหย้าใหญ่ๆด้วยอ่ะเออนะ แต่แต่ตอนนี้ก็เข้าใจอยู่นะว่า ไอ้เรื่องงบประมาณเรื่องอะไรเนาะเออมันก็จะ เป็นเรื่องของ เศรษฐกิจเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับผม อืม นะครับมันประเด็นก็คือว่ามันมีประเด็นดราม่ามาตั้งแต่สนามตอนตอนฝนตกของ ของ แมตช์ในการจัดแข่งขันท็อตแนมฮอตสเปอร์มั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับ เลสเตอร์ซิตี้ใช่ไหมครับ นัดนั้นก็คือว่า ก็ล่มนะครับ งานกฐินงานผ้าป่าก็ล่มไปก็คือว่าฝนตกแล้ว จัดแข่งไม่ได้นักเตะอาชีพระดับโลกเขาก็กลัวบาดเจ็บนะครับเพราะว่า ด้วยสภาพสนามที่มันก็ต้อง บอกเรียนตามตรงนะท่านผู้ชม ยิ่งกว่าปลัก ปลาเนาะเออปลักปลานะเวลาน้ำน้ำขังมันระบายไม่ทันเนาะเทคโนโลยีการระบายน้ำก็ต้องยอมรับว่าเราล้าหลังอยู่นะครับเราก็ต้องปรับปรุงในเรื่องนี้นะครับผม ในเรื่องที่จริงไปดูงานญี่ปุ่นก็ได้นะในเรื่องของคือญี่ปุ่นก็ฝนตกหนักนะพายุอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่มรสุมอยู่ ไอแถวทะเลอะ เวลาบอลเจลีกช่วงจัดหน้าฝนอะเขายังเขายังแข่งได้แบบว่า เก้าสิบนาทีอะโอ้โหเขาเดนน้ำหรือว่าระบายน้ำลงไปในท่อใต้ใต้พื้นอะ ดีมากเลยเขาจะมีท่อรางอะไรของเขาอะ อ่าแล้วก็ พื้นสนามเขาเรียบมากเลย หญ้าก็ไม่ได้แบบว่าหลุดลุ่ยมาอาจจะเป็นหญ้าผสมอะผสมหญ้าเทียมผสมหญ้าจริงอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะครับแล้วก็มีจะเขาจะมีท่อระบายน้ำนู่นนี่นะผมเคยเห็นอยู่เคยเห็นในเจลีกอยู่เขาเปิดสามารถเปิดฝาท่อกลางกลางสนามได้ เออเขาก็จะมีกลางท่อนะแต่บ้านเราจะเป็นแนวบ้านๆหน่อยก็คือเราจะใช้ไอ้ไอ้ที่ลากลาก กรีดน้ำใช่ไหมเออนั่นแหละนะครับ กรีดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ก็เหมือนจะปรับปรุงใหม่มั้งแล้วก็เห็นมีภาพการเกรดไถใหม่ คือประเด็นมันอยู่ที่ว่าท่านผู้ชมสนาม ราชมังอ่ะ อ่าเท่าที่ดูนะก็คือระบบรางน้ำหรือว่า ระบายน้ำใต้ ใต้พื้นสนามอ่ะไม่ไม่ได้ น่าจะล้าหลังอ่ะเออ น่าจะล้าหลังอยู่อ่ะในเรื่องของการระบายน้ำมันก็เลยเวลาฝนตกหนักๆก็บ้านเราฝนตกหนักด้วยฝนตกมันฟ้ารั่วด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบว่า ตรงนั้นมันก็จะเป็นแถวบางกะปิมันก็จะเป็น เอ่อ มีการการระบายน้ำมันมันมันไม่ได้เออนะมันอยู่ในกลางเมืองกลางใจเมืองด้วยนะครับ อืมนะฮะ ก็ ตอนนี้ ทางด้านสมาคมก็เหมือนจะ พูดคุยกับทางด้านกกท.อยู่นะครับว่า โปรแกรมการแข่งขันนะครับ ออกมาก็คือทีมชาติไทยเราเนี่ยก็จะมีประมาณสามปีนะครับนับจาก เบื้องหน้าที่ใกล้จะถึงนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะมีการแข่งขันก็มีการจับสลากนะครับ เดี๋ยวจะเขาจะมีการจัดฟุตบอลถ้วยนัดเปิดสนามใช่ไหมครับแชมเปี้ยนคัพนะครับ ระหว่างบุรีรัมย์กับ แบงคอกยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็มีการปรับปรุงสนามใหม่ นั่นเองนะครับผมอืม เอ่อโปรแกรมชุดใหญ่ทีมชาติไทยก็ผมเพิ่งมาอัปเดตว่าอ๋อมีการจับสลากไปแล้วเออผมก็ไม่ได้มาลุ้นกับท่านผู้ชมนะครับในรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับในการจับสลากประกบคู่ไปแล้วนะ เอ่อ พูดถึงในเรื่องของฟุตบอลโลกรายการใหญ่กันซะหน่อยนะครับว่า เอ่อทวนอีกครั้งนะอัปเดตอีกครั้งก็ เอ่อเมื่อ สองสาม วันที่แล้วเนาะก็มีการอัปเดตไปแล้วนะครับว่าการจับสลากแบ่งสายโซนเอเชียอย่างเป็นทางการนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ก็อยู่กลุ่มเดียวกับเกาหลีใต้จีน ลุ้นสิงคโปร์กับกวมสิงคโปร์น่าจะเข้ามาแหละครับก็คิดว่าจะเป็นเกาหลีใต้จีน สิงคโปร์แล้วก็ไทยเรานะฮะ ก็จะชุดใหญ่นะพูดถึงชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ชุดเล็กชุดเอเชียนเกมก็ เจอกับเกาหลีใต้เหมือนกันนะครับ ทำไมผมรู้สึกว่าเกาหลีใต้ผม ส่วนตัวผมก็ อืมนะ อืม <laughs> อืม ครับ <coughs> เอ่อก็มีการจับสลากแบ่งสาย เอ่อ เอ เอฟ ซี House นะครับโซนเอเชียรอบสองนะครับ เอ เอฟ ซี House นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับเดือนที่ผ่านมานะครับ ทีมชาติไทยเราก็ อยู่ กลุ่ม กลุ่มอะไรวะ เดี๋ยวนะอ๋อกลุ่ม C นะครับกลุ่ม C เกาหลีใต้จีน ทีมชาติไทยแล้วก็เดี๋ยวสิงคโปร์น่าจะเข้ามากวมน่าจะไม่รอดเจอสิงคโปร์เพย์ออฟได้นะอืมครับส่วนเวียดนามเหรอ เวียดนามอยู่กลุ่ม F อยู่กับอิรักฟิลิปปินส์อินโดนีเซียบรูไนโอ้โหเวียดนามมันทำไม ที่มันอยู่กลุ่มเดียวกับอาเซียนสองทีมนะฟิลิปปินส์อินโดดูดิ อะไรวะเนี่ย แล้วมีทีมแข็งอะอิรักทีมเดียวโอกาสที่มันจะผ่านรอบแบ่งกลุ่มก็มีนะเนี่ย ของเราเจอจีนกับจีนนี่ก็ สถิติก็เราก็ไม่ได้สู้ไม่ได้ข่มจีนเท่าไหร่นะครับจีนมันก็ยังแข็งๆกับเราอยู่ เกาหลีใต้ น่าจะน่าจะไปชิงที่สองกับ จีนละมั้งผมว่านะ <laughs> ชิงที่สองที่สองที่ดีที่สุดหรือเปล่าวะเออนะ นะครับ เออ แล้วมาเลอ่ะ มาเลอยู่กลุ่มเดียวกับโอมานนะครับกลุ่มดีคีร์กิสถานแล้วก็ ไต้หวันกับตีมอร์เดี๋ยวเพย์ออฟกันนะครับผม การแข่งขัน แมตช์แรกทีมชาติไทยนะครับ จะแข่งวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะฮะ โอ้พระเจ้านะครับปลายปีนี้มีฟุตบอลรายการแข่งขันเยอะนะไทยจะพบกับจีนนะครับเปิดบ้าน ก็อย่างที่บอกครับรังเหย้าของเราก็น่าจะเป็น ราชมังคลากีฬาสถานตอนนั้นรถไฟรถไฟใต้ดินก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งเออรถไฟฟ้าเสร็จแล้วนี่เออ ผ่านได้รถรถไฟใต้ดินก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ เสร็จเสร็จหรือเปล่าวะน่าจะเสร็จนะ น่าจะเสร็จทัน <laughs> รถไฟใต้ดินน่าจะเสร็จทันอยู่นะเออ น่าจะเสร็จรถไฟใต้ดินผมก็ไม่ได้อัปเดตนะว่ารถไฟใต้ดินมันจะไปโผล่ตรงอ่าแถวรามคำแหงแถวราชมังพอดีอะแถวนั้นอะนะครับ ไทยพบกับจีนวันที่สิบหกพฤศจิกายนก็หน้าหนาวพอดีโอเค ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องฝนละ หน้าหนาวพอดีวันที่สิบหกพฤศจิกายนหน้าหนาวอะวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งนะครับ แล้วก็วันแมตช์ที่สองนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนก็สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดโอ้ห้าวันห้าวันก็ บินไปเจอถ้าไม่น่าจะสิงคโปร์อ่ะอืมกวมคราวนี้เขาวงเล็บว่าสิงคโปร์กับกวมอ่ะ คิดว่าสิงคโปร์เราบินไปเจอสิงคโปร์คิดว่านะ แล้วนัดที่สามโอ้โหบุกไปเยือนเกาหลีใต้ครับ โอ้โห แล้วนัดที่สี่เออนัดที่สามในวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมปีหกเจ็ด อืม สองนัดแรก ถ้าจะให้ดีนะ สองนัดสองนัดแรกนี่เราเจอจีนก่อนที่ในบ้านนะในบ้านเราก็ต้องกุมความได้เปรียบก็คืออย่างน้อยต้อง เสมอไม่ไม่ไม่ได้สิต้องเอาชนะให้ได้ครับ ต้องเอาชนะให้ได้ดีกว่า เล่นในบ้านต้องเอาชนะให้ได้เพื่อเก็บสามแต้มสำคัญ แล้วนัดเจอสิงคโปร์บุกไปเยือนก็ต้องเก็บสามแต้มถ้าเราเก็บสามแต้มสองนัดแรกได้อะ แล้วก็หวังที่จะต้านเกาหลีใต้ในนัดที่สาม เราก็จะมีเจ็ดแต้มอ่าก็จะมีความหวังเล็กๆละ แล้วนัดที่สี่เราก็มาเล่นในบ้านเจอกับเกาหลีใต้วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหกมีนาคมนะครับเดือนมีนาคมจะแข่งแข่งสองนัด พฤศจิกายนปีนี้แข่งสองนัดแล้วก็เดือนมีนาคมแข่งอีกสองนัดเพราะว่าต้นปีเราแข่งเอเชียนคัพก่อน ต้นปีมกรานะครับ เอเชียนคัพก่อนเออนะครับ แล้ว วันที่ยี่สิบหก ก็คิดว่าน่าจะได้เชียร์กันนะในในบ้านเราเนาะเออ แล้วก็ นัดที่ห้าวันที่หกมิถุนายนปีหน้า ปีหน้าก็ บุกไปเยือนจีนนะครับทีมชาติจีนนะครับ แล้วนัดสุดท้าย ก็เปิดบ้านเจอกับสิงคโปร์โอ้โห ก็เหนื่อยอยู่เจอจีนกับเกาหลีใต้นะครับ อืมจีนกับเกาหลีใต้ไม่ได้มองข้ามไม่ได้มองข้ามสิงคโปร์นะเราอาจจะพลาดเสมอก็ได้เออ ก็ไม่แน่นะอาจจะพลาดเสมอก็ได้นะอืม การแข่งขันรอบคัดเลือกรอบสองจะนำทีมแชมป์กลุ่มแชมป์กลุ่มนี้จะเข้ารอบต่อไปนะครับรองแชมป์กลุ่ม รวมแล้วสิบแปดทีมจากเก้า เก้ากลุ่มนะครับผ่านเข้ารอบสามนะครับแล้วก็ได้สิทธิ์ไปลุยเอเชียนคัพปีสองพันยี่สิบเจ็ดด้วยนะครับถ้าผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มนะครับ สองพันยี่สิบเจ็ดนะครับ โดยการแข่งขันฟุตบอล เอ่อฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองพันยี่สิบหกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามจะมีการแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มละหกทีม แบบพบกันหมดเย่าเยือนนะครับราวโรบินอืมอีกครั้งและจะนำทีมแชมป์นะครับและกับรองแชมป์นะครับ รวมทั้งหมด หกทีม ไปเล่นฟุตบอลโลก หกทีม ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่แคนาดา สหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกโอ้โหเม็กซิโกนี่เถื่อนเหมือนกันนะ ไอ้แก๊งยาเสพติดแม่งยิงกันกับสงครามอ่ะเออ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความปลอดภัยจะเป็นอย่างไรเนาะเออเม็กซิโกเนี่ยนะครับ อืม ส่วนทีม อันดับสามอันดับสี่ยังมีลุ้นอยู่นะครับอันดับสามอันดับสี่ในรอบสามนะในแต่ละกลุ่มนะครับ จะรวมทั้งหมด จำนวนหกทีมก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสามทีมแล้วก็แข่งกันอีกรอบนึง แข่งแบบพบกันหมดนะครับนัดเดียวจบรู้เรื่องหาเจ้าภาพสนามกลางนะครับ แล้วก็นำอ่าก็ยังเหลืออีกอีกเฮือกหนึ่งที่จะได้ลุ้นนะครับถ้าสมมุติว่าถ้าเราสามารถผ่านรอบแบ่งกลุ่มรอบสามรอบรอบสองไปได้ก่อนนะรอบสามนี่คือเราก็จะมีลุ้นสอง สองเฮือกถ้าเราไม่ได้แชมป์หรือว่ารองแชมป์ แชมป์รองแชมป์ก็หัวหัวของของเอเชียได้ไปนะครับ นำ นำแชมป์ แชมป์ไอ้รอบ รอบอะไรนะ อันดับสามอันดับสี่อ่ะอันดับสามเลยที่ที่จะแข่งในในรอบสามใช่ไหมครับ ก็จะเอามาเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสามทีมก็จะแข่งมาพบกันบนสนามกลางนะสนามกลาง นำแชมป์กลุ่มนะครับไปเล่นฟุตบอลโลก รอบสุดท้าย อีกสองทีมนะครับ ก็เป็นแปดทีม พอดี ส่วน อันดับสองของแต่ละกลุ่ม ก็จะเล่นแบบเย่าเยือนอีกรอบหนึ่ง ผู้ชนะก็ได้สิทธิ์เพย์ออฟต่างทวีป ก็ยังมีลุ้นอยู่ แปดจุดห้า ก็คือโควต้าเอเชียเรามี แปดจุดห้า คือเข้าแบบอัตโนมัติในรอบสามก็คือแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่ม ในรอบ เอ่อ รอบสามกลุ่มหรือว่ารอบหก รอบสิบแปดทีมอะรอบสิบแปดทีมก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มละหกทีมเออก็จะเอาแชมป์กลุ่มรองแชมป์กลุ่มก็ไปเลยหกทีมแล้วก็เอา สาม สี่ก็มาแข่งกันอีกรอบหนึ่งพบกันหมดแล้วก็เอาอีกสองทีมไป แล้วแล้วก็เหลือเหลืออีกหน่อยเหลืออีกหางอีกติ่งนิดนึงติ่งนิดนึง อันดับสองเออ รอบ รอบรอบหกทีมเนี่ยรอบหกทีมเนี่ยก็คือเอาแค่แชมป์สองทีม แล้วก็อันดับสองนี่ไปเล่นต่างทวีปนั่นเอง เพย์ออฟต่างทวีปอีกทีมหนึ่ง อืม อีกสองทีมมั้งเนี่ย อ๋อเล่นเย่าเยือนกันก่อนมาเจอเย่าเยือนก่อนใครชนะไปเล่นอีกรอบโอ้โหนี่จะยากเนี่ย ยากขึ้นไปอีก แปดจุดห้า ทีม เออ ก็มีโอกาสเปิดกว้างแต่ว่าง่ายไหม ดูก็ศักยภาพตอนนี้เหรอต้องเดี๋ยวดูก่อนอะมันของเรา มาตรฐานเรา การเล่นไม่ในในระดับเอเชียเราค่อนข้างจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยนิ่งผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะถึงแม้ว่าจะมีแปดทีมโควต้าแปดทีมครึ่งนะณตอนนี้นะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ต้องรอดูการเตรียมทีมเออการเตรียมทีมของ ของทีมชาติไทยเราว่าจะทำได้ดีมากน้อยแค่หน่อยแค่ไหนจับสลากตัวเนี้ยก็รู้ละว่าเออเราเจอใครเราวางแผนยังไงเก็บข้อมูลนักเตะยังไงแล้วก็เรียนรู้คู่แข่งว่าเอ้ยคู่แข่งที่เราจะเจอถ้า ฟีฟ่าช่วง FIFA Day เกาหลีใต้มันอุ่นก็ต้องไปเก็บข้อมูลเออหรือว่าไปดูเทปล่าสุดของเกาหลีใต้ว่าเล่นยังไง ประมาณไหนซึ่งเราก็พอจะรู้ รู้สไตล์การเล่นเกาหลีใต้อยู่แล้ว pressing หนัก เออ เราปัญหาคือเราเล่นบอลแก้ pressing ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ในเรื่องของระดับสูงเนาะแล้วก็สไตล์ของเกาหลีก็คือการ cross บอลลูกเก่งของเกาหลีใต้คือการ cross บอล cross บอลแล้วพอตัวมันสูงใหญ่มันจะโหมโถมเข้ามาโหม่งอ่ะ ซึ่งลูกกลางอากาศเราไม่ถนัดอีกในการป้องกันลูกกลางอากาศ เงยหน้าดูเขา take ตัวโหม่งกันบ่อยๆซึ่งเราก็เห็นกันอยู่นะครับ อืมนั่นเองนะครับอ่ะก็ เอ่อตอนนี้เขามีดราม่าเรื่องการปรับปรุงเรื่องสนามสนามราชมังอะไรสักอย่างอะจัดศึกแดงเดือดอะไรสักอย่างนะ โต้ไม่ได้ขนทรายอันนี้พาดหัวเขาโต้ไม่ได้ขนทรายออกจากสนามแจงยิบสิ่งที่ทำ อ่าบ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 านี่อันนี้ก็เขาน่าจะรอปรับปรุงก่อน เกรดใหม่อย่างนี้ใช่ไหม มันที่จริงอะเรื่องระบบระบายน้ำอะคนคนคนถ้าจะรื้อปรับปรุงสนามจริงนะ ต้องรื้อทั้งผืนสนามอะแล้วก็วางระบบท่อใหม่ นะครับ วางระบบท่อใหม่ อืม เอเชียนเกมก็ไปแข่งที่หางโจวนะครับ เดือนกันยาตุลานะเดี๋ยวก็รอลุ้นดูกันนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีสายเข้านะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค ก็มาอัปเดตประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว เออไม่ได้พูดคุยให้ไม่ได้พูดคุยกับท่านผู้ชมนะ เออเมื่อกี้เมื่อกี้มี เสียงเข้านะครับเสียงเข้า <laughs> ก็ที่จริงผมก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวช้าไปหน่อย นะครับ ความเคลื่อนไหวช้าไปหน่อยนั่นเองนะครับ สองเกมแรกรู้เรื่องเขาเราไหมครับใช่ครับสองเกมแรกนี่ก็คือจีนเราเล่นเราเจอในเราเล่นในบ้านก่อนนะเตรียมให้ดีถ้าเราเก็บสามแต้มได้ความมั่นใจก็มาด้วยแล้วก็นัดที่สองก็น่าจะเจอสิงคโปร์อ่ะบุกไปเยือนสิงคโปร์ต้องเก็บให้ได้นะครับ ถ้าได้หกแต้มมันก็จะความกำลังเอ่อเขาเรียกว่าโมเมนตัมมันก็จะเทมาทางเราไง ก็จะมีความมั่นใจ กลับมาครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะเดี๋ยวมีงานเข้านะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะ นี่ครับ ก็มาอัปเดตคร่าวๆเนาะเพราะว่าคนอื่นเขาครับช่องอื่นเขาอัปเดตไปแล้วนี่ผมก็มาพูดคุยเก็บตกเล็กน้อยนั่นเองนะครับ